ได้เห็ดเผาะเฮ้ยอยากไปดูอยากทำคลิปอ่ะ
มัน
เนี่ย อันนี้คือเห็ดเผาะที่หาได้จากไหน
จากเขาสวาย
อันนี้เห็ดเผาะหนังหรือฮะว่า
หนังหนัง
อันนี้คือเห็ดเผาะหนังนะคะ ที่ไปหาจากเขาสวายนะคะ อันนี้ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ผักม้วน
ผักม้วนสัตว์
เนี่ยนะได้ยังเตภาษาผักกลางผักนึง
ผักเปราะ ภาษา
ผักเปราะผักเปราะ
บ่พงเลี้ยวหากระตุกมู
ภาษาเขมร อันนี้ภาษาเขมรเขาเรียกว่าสัตว์เพลาะโอเน
เปราะ
ปรอ
ปรอภาษาเขมรเขาเรียกว่าปรอภาษาไทย
ลาวไอ้ลาวเรียกกระตุกมู
ภาษาลาวเขาเรียกว่ากระตุกมุก แต่ภาษาไทยภาษาภาคกลางไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะผักเปราะไหมผักม้วนเหรอ
ผักม้วนผักม้วน
อันนี้ไม่ใช่เห็ดเผาะฝ้ายนะคะ เป็นเห็ดเผาะหนังอ่า
มาเดิมไอ้ทางจะได้เงินตัวของบ้านเลยถ่าย
นั่นแหละ
ถ่ายเกะฟองกัน
อยากอยากอยากไปถ่ายคลิปมาไปหาเห็ดน่ะอะไรอย่างเงี้ย
บัดเดนอยู่ตูแต่
แม่
ไม่เคยมุกฟัง
เออนี่ พี่ชายพี่ชายไปหามาให้นะคะ ได้เห็ดเผาะแล้วก็สดปลอนี่ เยอะไหม
ต้นเดียวเองที่เดียว
ไปอีกไหม
อืม
หนูอยากไปอ่ะ
คนหาเยอะ
ฮะ ที่เขาสวายใช่ไหม
นี่เราต้องพูดเองมีทุ่งละครอ้อยสุนชัย
แล้วถ้าเขาสวายไม่มีเหรอ
จิวเตาชงาย
อืม
เราร่วนตากับผู้โจตัวปรกยกมาเดิมอาแกเลือกกี่กายกายเดิม
ฮะ ขายไหม
ฮะ
อยากซื้อ
คายหน้าที่น้องเบนอยู่ตัวซีเตียฟอง้เตะ
โว ยแต่
ก็ที่จุ่มเนี่ย
ก็สลามันก็เธอซีรีส์ปากดูเนี่ยทำทำหน้าโฮ
แต่ก็ซีละเงียนี่จุ่มเนี่ยมัดอยู่ตัวน้องมันมันกระดับปีกระดับ
อี
ใครทำกับข้าวอร่อยยกมือขึ้น
ไม่ เดี๋ยวจะไปซื้อเนื้อมาให้ทำ
มีผักไปซื้อเนื้อ
เดี๋ยวให้เดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณเล็ก
อืม
ปะ
ร้านของเธอซีนี่หนูเจ็ดเธอ
จะยนไปอู้เนี่ยอยากไว้เธอสีก็เนี่ยต้นโฮมคาเออสไลคาตะไคร้ใบมะกรูดก็ต้มหรือผัด
อืมเดี๋ยว
ภาษาสลาวก็ดูอินเดีย
จะโยตัวโอ้
เอ้ยเธอยกใจเดตรวจทิ้งใจเอายกอยู่เนี่ย
ในเธอความสะอาด
มาบนเอากู
ประหาร
เย้
โอ้ขมาดมาแล้วเอ้ยน้องตัวดู
ไป
ตุกตา
อยากทำคลิป
ไอ้นี่ครับบาลัวอยู่ตะมันเลย
นี่สีแต่
พ่อไอ้น้องมันเวียนเวียนร่วมบ้าน
เจ็ดตัวนี้เจ็ด
ปีนี้ยังไม่เคยได้กินเลย
สีเนี่ย
แต่ปีนี้ได้กินแล้ว แต่ว่าเห็ดเผาะยังไม่ได้กิน
โอ้นี่ร้านคือตาเกียรเลยฮะ
กาโม
โอ้ตาเกียรด้วย
อืม ถ้าเงินตกแล้วตัวเองจะพูดเสียงดังขนาดนี้ไหมอ่ะแต่หนูก็จะ
เอ้ย
นี่กระเจยไหม
เงียบๆนะ
อืมพี่เจ
นี่กายคือลือវាក្តាំងលើកាយកាយទៅហូបាន4 ដល់រឿបមកក្តាប់ប៉ុណ្ណាលេដល់ដល់ទៅអាមកច្រាក់មក
เออ
น่าจะอร่อย
ខាងរូង ថ្ម
โอ้ยยังยำบองเสริมพ่อรู้เคย
แต่ก่อนมันไม่
មេនេះ
ว่าแต่ปลอรูปมาได้ประมาณ
ต้อง มันไม่ต้องตะกายไม่ใช่บอกมันจะเกิดเลยใช่ไหม
នេះនេះ។
นี่ก็เลยเจ็บตรงตรงหน้าปีเนี่ยเลยเจ็บ
แต่โยเนี่ยนอกกี้ตัวกันทำไมบ้านที่ที่เนี่ย
ปุ๊บเว้ย
ผักพานะคะ ผักพา อันนี้เห็ดเผาะ
ไอ้ถ้าเบิกชับโมก็ได้เริ่มโตน้องตั้งกับผู้ตัวเองร่วมมาเดิมเดินรูบันเสเวสโดเนาะเดตากัมพูโอ้ยตาโอ้ยตาเอ็ดเนี่ยตนาเลลองเอาได้แต่เนาะคือโอน
เดี๋ยวกูกับกูโดนะรมเดิมเนี่ยเขาที่กินเตือนที่เสียที่จลองแอบเดิมคลองโอ้มุดะ
เดี๋ยว
คุยตาเอ็ดคุยจีมลุงเธอกระโดดกู
เดี๋ยวเราจะต้องทำความสะอาดแบบไหนล้าง
แช่น้ำ
ล้างเฉยๆไม่ต้องขูดไม่ต้องอะไรใช่ไหม
ไม่ต้องขูด
ដាក់ចាក់ ដី ចេញ
แช่น้ำให้แช่น้ำอยู่แต่แช่ตึกตุกดอกนี้เลียงเนาะสะอาด
อ๋อ
គេទឹកតែវារីសាច់បន្តិចនេះ
อยู่ใดตะโด
ก็จะ
ដៃ
ตะโด
สะอาด
ដៃដៃឃ្លីឃ្លីក៏របេះអស់
អូយអញដាក់ជុំថាទៅដាក់នឹង ដី
ประดามอดดะสลิงละ
ដាក់អានេះតិចដាក់ច្រើនដល់មិនដាក់អោយធំមីនេះ នោះ
นู้แต่กินโน่ตะเละปีไปบุญตะนู่นเลย
นี่เยอะเตรใบลีเหรอโอ้ยใบใบอันนี้น้อยน้อยน้อยเต็มทุกปี
ហឹម
ដាក់នឹងក្រเลยហើយ
ទេ
มันได้
ដៃនេះដាក់5តនូណោះមិនចំ
เห็ดเผาะ
เจ็ดเนี่ย
ចេទេ
เดี๋ยวจะเอาไปทำความสะอาด เอาไปแช่น้ำก่อน
โอ้ยโดนละประมาณមួយเนาะสับกลางមួយមួយអូខៃ។